จริง หันมาทางนี้ ก็เป็นลุง
อุ๊ยหันมาทางนี้ก็
หันไปทางนี้ อุ๊ย
อุ๊ย
หันหลังใส่อยู่ ดูแผ่นหลังไปก่อนแล้วกัน
ขาวมากเลยค่ะ
ว้าวไปเห็นตรงไหนนี่ใส่เสื้อฮู้ด
ผมใช่ไหม
ผมอ่ะใช่
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อใช่แล้วผมว่าขาวจริง
นี่ส่วนเนี้ยขาวมากเลย
ว้าวตรงไหน
รองเท้าอ่ะ
อ๋อ แหมถุงเท้าคาสันซะด้วย
ชอบผู้หญิงแบบว่า แบบโหดๆไหมคะไม่ค่อยหวานๆเนี่ยแบบว่า ปากร้ายนะคะ
ร้ายยังไงล่ะ
เฮ้ยมึงโสดเปล่ามึงโสดเปล่าเฮ้ยเฮ้ยมึงโสดเปล่าเฮ้ย
ว้าวอยากรู้แล้วร้อยยังไง
ไอ้หนุ่ม กูชอบมึงว่ะ
อยากรู้เหรอร้อยยังไง เออ
ใจเย็นนะครับ
รักนะเว้ย
รักด้วย ชอบด้วยเฮ้ยขอเบอร์หน่อยดิ
เออ มันไม่มาหรอกคุณเชื่อกูดิ
ไม่มาหรอก
มันไม่มาหรอกมันไม่มาหรอกมันไม่มา
โอ้สวัสดีพ่อหนุ่มน้อยพ่อหนุ่มน้อยชื่ออะไรนะ
ว้าว
มันขายได้ไหม
ผู้
อะไรนะ
มันขายได้อะไรอ่ะ
คุณพ่อหนุ่มที่ขับ C8 มาน่ะ
นะ อุ้ย ขยับให้ไหมล่ะอะมาอยู่ฝั่งนี้ไหม ขยับให้ขยับ
นี่ไม่เอา ผมกลัว
เขินเนี่ย
เอริกถามดิ คนเรามันต้องถามกันเวลาเราเดินจะได้โดนด้วยกัน
ไป พี่ชาย พี่ชายชื่ออะไรฮะ พี่ชายชื่ออะไรฮะ ชื่อดำเอ้ย เจ๊ชื่อดำชื่อดำ
ก็ชื่อดำ
ชื่อดำเหรอโอเคโอเคแล้วบอกต่อไปว่าโสดไหม
โสดไหม
โสดไหมครับโสดไหม โสดโสดโสด
โสดครับ
เธอถามว่าอยากมีแฟนไหม
อยากมีแฟนหรือเปล่า
อยากมีแฟนไหมอยากมีแฟนไหม ไม่รู้เหมือนกัน ก็แสดงว่าได้ ขยับให้เลย
ไม่คุยกันเองวะ
เออ
เอา
ก็นั่งกันอยู่แค่เนี้ยเอาไปขยับขึ้นไป
โอ้สวัสดีพ่อหนุ่มน้อยพ่อหนุ่มน้อยมีแก๊งไหม
ไม่มีครับเป็นช่างครับ
เป็นช่างเหรอ อันนี้พักร้อนมาใช่ไหม
ออกเวรครับ
ออกเวรโอ้ ช่างงานดำว่ะเฮ้ย
เอ้าไม่ชอบนะ นี่ถ้าไปด้วยกันสองคนนี่สบายเลยนะ
อะไรนะ
ไม่ก็ถ้าอย่างเงี้ยเราได้คนขับรถมือฉมังเลยนะ
จริงเหรอ
จริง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 แบบช่างก็จูนรถก็เก่งต้องขับรถเก่งดิ
เออจริงเหรอ โอ้จริงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ป่ะ จริงใช่
เออโอเคโอเคโอเค
ถูกอันนี้เอาคนเก็บไว้
จริง อันนี้ขับรถเก่งใช่ไหมคะ
ไม่เก่งครับไม่เก่งเท่าไหร่
อัน
พอได้
สอบขับรถจะเป็นหาเลย
อันนั้นอันนั้นรถคุณเองไหมคะ
ครับผมใช่ครับ
กรุณาเก็บ วิรวยนะคะเนี่ย
ไม่ขนาดนั้นครับ
ก็ถือว่าเป็นคนขยันคนหนึ่งนะคะมีรถขับ
พอแล้วพี่เดี๋ยวมา
เฮ้ยเอ้า แผ่ว
เออมันแผ่วว่ะ
ใจกระจอกได้น้อย
ใช่
เหี้ยเอ้ย
อย่าง
ต้น
ได้ยินคำนี้แล้ว ขึ้นเลยขึ้นเลย
ผมว่าน้องผมนะครับ
ใช่ใช่
กูว่า จะไม่โดนตำรวจนะน่าจะโดนกระทืบกูดูละ
ยินดีต้อนรับ รู้สึกเซ็งจังเลยไม่ได้เจอคนน่ารักในเมืองนี้ต้อง2 วันแน่
ว้าว
จะมา คนที่นี่น่ารักมากเลยต้องไม่ได้เจอต้อง2 วันต้องขาดใจตายเป็นแน่แท้
ว้าว แล้วนี่จะพี่ช่างข้างหน้านี่น่ารักไหม
น่ารักน่ารักน่ารัก
อุ๊ยจริงเหรอ
จริงๆเขาไม่ได้ยินหรอกฉันเรากระซิบกันอยู่
จริงโอเค
ใช่เขาน่ารักมาก
เขาไม่รู้ เขาไม่รู้หรอกเขาไม่รู้หรอก
เออเขาดูแบบ ดูเป็นสุภาพบุรุษดีนะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ดีนะหัดแบบทำงาน
ใช่เลย จริงจริง
อย่างนี้เช่นไรสาวๆถึงชอบล่ะผู้ชายทำงานเนี่ย
ว้าว จริง
แต่ถ้าเป็นลุงขยันทำงานฉันก็ไม่ชอบหรอกนะอันนั้นเป็นลุงอะ
แบบ อืม กูอีกละ
ดูสิ หันหลังกลับไปไม่มีใครพูดด้วย
จริง หันมาทางนี้ ก็เป็นลุง
อุ๊ยหันมาทางนี้ก็
หันไปทางนี้ อุ๊ย
อุ๊ย
หันหลังใส่อยู่ดูแผ่นหลังไปก่อนแล้วกัน
ขาวมากเลยค่ะ
ว้าวไปเห็นตรงไหนนี่ใส่เสื้อฮู้ด
ผมใช่ไหมครับ
ผมอ่ะใช่
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อใช่แล้วผมมาข่าวจริง
มีส่วนเนี้ยขาวมากเลย
ว้าวตรงไหน
รองเท้าอ่ะ
อ๋อ แหมถุงเท้าคาสันซะด้วย
ชอบผู้หญิงแบบว่า แบบโหดๆไหมคะไม่ค่อยหวานๆเนี่ยแบบว่า ปากร้ายนะคะ
โอ้โห ร้ายยังไงล่ะ
เฮ้ยมึงโสดเปล่ามึงโสดเปล่าเฮ้ยเฮ้ยมึงโสดเปล่าเฮ้ย
ว้าวอยากรู้แล้วยังไง
ไอ้หนุ่ม
อยากรู้เหรอร้อยยังไง
กูชอบมึงว่ะ
เออ
ใจเย็นนะครับ
รักนะเว้ย
รักด้วย ชอบด้วยเฮ้ยขอเบอร์หน่อยดิ
เออ นี่รอจดใส่มือแล้วนะต้องพูดแล้วนะพี่ชายต้องพูดแล้วนี่รอจดใส่มืออยู่นะฮะ
โจร ขโมยรถ
อ๋อ
ไม่มีตำรวจโจร
ไม่มีตำรวจก็มีโจรเหรอ
เปล่าเปล่าครับ
มีโจรด้วยอย่างนั้นเหรอ
หยอกครับ
มีอย่างนั้นเหรอ
เป็นไง แบบ โหดเกินไปไหมห้าวเกินไปไหม
ไม่ห้าวไม่ห้าว
เอา
น่าน่ากลัวเลยอะ
ไม่เท่าไหร่ ได้
น่ากลัวใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่พูดถ้าพูดหวานๆมันก็จะแบบมันไม่ใช่แนวไงแบบว่า
แล้ว
อ๋อ
อ๋อตอนนี้เป็นพังอยู่เป็นพังอยู่ครับเป็นพัง
เออพังเว้ยพังพลาดอ่ะ
เออพัง
เออ
ขอละ โอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวเปลี่ยนโหมดก่อนระบบกำลังเปลี่ยนโหมด ตรวจพบผู้ชายจำนวนมากตรวจพบผู้ชายจำนวนมาก
คนไหนอะคนไหนแต่ว่าคนนี้ดีนะคนนี้ดี
ดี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 มาก
ดีเลยคนนี้ดีเลยใช่
ดีดีดี
จริงจริงจริงบ้านเราต้องการคนขยัน
ขาวมาก ชอบชอบบ้านเราชอบ
ใช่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 
คนขยันแบบนี้แหละ
ใช่ลูกหลานเราชอบมากจริง
เออเป็นรู้ไหมเป็นลูกเขย หัวหน้าสภานี้ มีเกียรติอยู่นะ
จริง ใช่ แบบขาว
หมายถึงผมเหรอครับ
ขาวมาก อุ้ย
อ่ะกระซิบกันอยู่ค่ะกระซิบอยู่
ทำไมก็อุ้ยแล้วก็กระซิบกระซิบอยู่กระซิบอยู่
แป๊บนึงค่ะอย่าเพิ่งค่ะยัง
อ๋อ
กระซิบอยู่เฮ้ย
ไม่ถึงบทยังไม่ถึงบทแป๊บนึงแป๊บนึง
กระซิบกระซิบอยู่ โอ้ แต่จริงแต่จริงอันนี้ดีอันนี้ดีถือว่าขยันทำ
ใช่เป็นลูก ใช่เพราะแบบ เออแบบถ้าเป็นลูกแบบ
ลิ
เจ้าของเดอะโดมนี่หืมลูกเขยเดอะโดมนี่คือแบบ
อ่าใช่แบบ และเชื่อว่าน้าเห็นด้วยใช่จริง
เฮ้ยนี่ไงลูกเขยลูกเขยศิลาลูกเขยศิลาอย่างเงี้ยหืม
จริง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  หลีกว่าน้าเห็นด้วย
โคตรเฟี้ยว แต่เราจะไม่บอกเขาหรอกว่าเราเป็นลูกใครอ่ะไม่บอกไม่บอก
จริงจริงจริง ใช่ใช่ถูกถูกถูกเขาไม่รู้หรอก
เรา จะไม่รู้จะเป็นแบบ
ใช่เขาไม่รู้หรอกเขาไม่รู้หรอก
ลูกคนธรรมดาพอเราไม่ใช่ลูกคนใหญ่คนโต
จริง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  ใช่เลยใช่เลยเขาไม่รู้หรอกเขาไม่รู้หรอก
ใช่ใช่
แค่สี
สวัสดีค่ะ
เออ
ครับผม
อ่ะอันนี้ชื่ออะไรเหรอคะ
เอ้าเมื่อกี้ถามไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อ่ะอันนี้อีกตัวตนหนึ่งค่ะ
อ๋อ มีหลายตัวตนด้วย
มีหลายโหมดนะคะชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อดำครับ
ดำเหรอคะ
ใช่ครับ
แต่ขาวมากเลยนะรู้ไหม
หมายถึง
ใจอะค่ะขาวขาว
ว้า ว
อะอะไรขาวนะครับ
ใจค่ะใจขาวมากเลยสะอาดมากสะอาดเอี่ยม
อ๋อ รู้ รู้ได้ยังไงล่ะครับ
พอดีว่าเห็นออร่านะคะ
อุ้ย
หอมมากเลยอะตรงเนี้ย
หอมอะไรครับ
ว้า ว
หอมนะคะหอมจริงๆเลยแถวนี้ เขาใช้เขาใช้ปกติ
ว้าว
ขอตัวนะครับ
ผู้ชายเขาใช้
มีคนรออยู่
เขา
อุ้ย
ลุงปกติ
ได้เลย
ผู้ชายเขาใช้
เฮียขึ้นรถไม่ได้
สบู่อะไรกันอะ
ใช่เลยใช่เลย อะไรนะ
เขาใช้สบู่อะไรกันปกติอะ
ปกตินะถ้าแบบไม่อนามัยมากสบู่ก้อนสบู่ก้อน
สบู่ก้อนเหรอแบบแอดแบบโปรเทคกันเหรอ
ใช่แต่ถ้าแต่แบบแต่ เท่าที่ดูใช่ใช่โปรเทคโปรเทค แต่ว่าจริงๆแล้วนี่ถ้าดูแล้วนี่คือเขาใช้สบู่เหลวนะแบบ โชกุบุสึโมโนกาตาริอ่ะ
อ๋อที่แบบตีให้เกิดฟองแล้วก็อาบน้ำฟองสบู่นะนะ
ใช่ใช่ใช่ อ๋อใช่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 อาบน้ำกันอาบน้ำกันอะนั่นแหละใช่ใช่ใช่
อืมก็ว่าอยู่หน้าขาวมากเลยอะ
ว้าวเขาไม่ใช้โฟมล้างหน้าหรอ มันที่หน้าไม่ใช่หรอ
อือหือ
ที่ขาวน่ะมันใช้สบู่เหรอ
หรือเปล่า มันมีสบู่ไหมสำหรับผู้ชายที่ทาหน้าบางทีผู้ชายใช้สบู่ล้างหน้ากับล้างตัวด้วยปะ
อ๋อใช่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 แบบว่าใช้เป็นอย่างเดียวกันอ่ะ
อันนี้ถามเป็นความรู้นะคะ
ใช่ ลองถามเขาสิใช้โฟมล้างหน้าไหม
คุณดำคะ
ครับผมว่าครับ
ปกติใช้อะไรอาบน้ำคะสบู่หรือว่า
สบู่เหลวครับ
สบู่เหลว หุยยี่ห้ออะไรคะ
หลักครับ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยล็อกล็อกล็อก
เขาบอกรักเขาบอกรักเขาบอกรักหรือเปล่า
สบู่นะครับสบู่
สบู่สบู่สบู่
อ๋อโอเคโทษกระตกกระตัก
ขอโทษค่ะขอโทษขอโทษ อุ้ย
ยัง หรือว่าเมื่อกี้ อุ๊ย สองคันบวกนะ
เหมือน
ชื่อพี่โนไปเนี่ย
ใช่ไหมใช่พี่โนดไหม
พี่โนไปเนี่ย
พี่โนดไหม
ไม่มาหรอก
พี่โนดไม่มาพี่โนดไม่มา
มาหรอก
เหงาไหมคะทำงานคนเดียวอะค่ะ
ไม่เหงา ก็อยู่ได้
นั่นไปก่อนเลย
เรียบร้อยกินข้าวไปก่อน
เฮ้ย เรียกพี่งอแงได้
ก็หนูตดไม่ได้ก็หนูตดไม่ได้
อย่าว่าน้องครับอย่าว่าน้อง
ก็หนูตดไม่ได้ก็
เขาทะเลาะกันแล้ว
อย่าว่าน้องครับอย่าว่าน้อง
แล้วจะตดทำไมอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาทีผม
หงายท้องเลย ทะเลาะกันนิดหน่อย
ชอบใช้ความรุนแรงในพวกคันนี้
ไอ้พวกคันนี้เป็นคน
คนบ้านไหนครับนี่
เป็นคนไอ้พวกคันนี้
คนคอนนะคนนครนะ
ว้าว
โอ้ยคนนคร
แหลงใต้ได้ไหมแหลงใต้ได้ไหม
แหลงใต้ได้ไหม
คนนครสวรรค์
เอ้าคนขอนวันขอนวัน
เอาไอ้ได้นี่ขอนวันพูดปันนี้เหรอพูดปันนี้ไหมก่อนวันนะก่อนวันนะ
เออขอนวันขอนวัน
เฮ้ยเอาแล้วเราไม่หันไปทางนู้นแล้วเขาหันหลังให้แล้ว เอาไม่
กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
ว้าวก็นี่ขนาดข้างหลังนะ
อุ้ย
กลิ่นเสื้อเหรอ
ว้า
ใช่ค่ะกลิ่นผงซักฟอกค่ะอุ้ยคิดดังไปเหรอเนี่ย
อะไรเขาใช้สบู่ลักไปเรียกเขาผงซักฟอกพี่ชายดูดิ
จริงจริงจริง
เฮ้ยมันตื่นเต้นมันตื่นเต้น
อ๋อโอเคไม่เป็นไรเปลี่ยนใหม่ ว้าวมีแต่มอไซค์มารู้งี้กว่ามอไซค์มาดีกว่า
แถวน้องนะ
น้องแอร์
ฉันเขินว่ะไม่เอาไม่เอา
ถ้าขี้
เจ๊รักเจ๊
กันพลาดน้องสักสองรอบไปเก็บหรือว่าจะเอาสัก10 ก็ได้
อะไร
เจ๊พูดก่อนนี้
ขอให้กินข้าวอยู่แล้วก็ วงมันให้กดมาพอดีเหมือน
เขินอยู่นะพี่ชายเขินอยู่เขินอยู่ไม่เป็นไรเขินไหม
บ่าวให้บ่าวไอ้ท่า
มันจะมีคนมาปล้นเหรอ
ไม่มีหรอกเอาห่วงอย่างเดียวคือห่วงนายลงเท่านั้นแหละ
เดี๋ยวพี่โนดมา
คำเดียวนะ มาถึงปุ๊บยืนทื่อๆไม่ต้องไปไหน
ใช่
เสียกองแค่800ดีกว่าโดนหลบหนีแค่ก้าวเดียวก็หลบหนีนะ
ว่าเรื่องนั้นมันต้องทำไงบ้าง
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยววงจะขึ้นมาเนาะวงขึ้นมาปุ๊บกดดีเลย
แต่เราอยู่เฉยไม่ได้สิเรามีสายหวาดเสียวด้วย
ใช่
น้ำนี่มันอ๋อ
ทุกคนไม่เป็นไรครับจกแบบฟรีเดย์ได้เลยยังไงตำรวจก็เลือก2คันนี้อยู่แล้วครับ
ไม่เสมอไปนะครับ
ผมมีมอเตอร์ไซค์ผมจะโดนสอยล่วงไหมเนี่ย
มันเอา C8 ครับไอ้ตำรวจพวกนี้มันเลือกกินครับ
เฮ้ย อ๋อได้โคเคนแล้วเราต้องเอาไปโผล่
ใช่ครับเอาไปโผล่
โห
ในแมปก็น่าเป็นรูปรังผึ้ง
นี่นะผมดูบัตรแอนเจลก่อนมันต้องใช้เท่าไหร่
เล่นเฉยๆตรงนี้ใช้10 นาทีห้ามก้าวไปไหนถ้าก้าวออกไปคือโดนครึ่งชั่วโมง
ใช่
ถ้าก้าวออกไปไฟไม่ท่วมตัว
เฮ้ยผมลืมเก็บแคปอะไม่เป็นไรหรอกไม่โดนหรอก
โอ้โหไปเก็บเถอะไปเถอะ
โอ้โห
แคปโคตรนานเลยนะ
แลนมิ้นอยู่ใกล้ๆไปเก็บ
แลนมิ้นเลยน้องใกล้
ๆมันมองแดงนานไหม
เงียบ
อุ้ย
เฮ้ย
พี่โนด
เชี่ยพี่โนดเก็บปูนเก็บปูนเอามาเก็บปูน
ก่อนเลย
ผมไปก่อนดีกว่าพี่
ไปเก็บแคปก่อนไปแคป40 นาที
ชอบคันเขียวนี่จังเลยกลมกลืนกับพุ่มไม้จัด ดูไม่รู้เลยว่าเป็นรถ
ดูไม่ออกจริงๆเดี๋ยวขอวิ่งออกไปได้ปะ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.